หนึ่งคู่ประจำค่ำคืนนี้นะครับกับวันจันทร์แบบนี้นั่นเองนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับทางด้านหน้าช่องเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนึ่งคู่ทางหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้นะครับสำหรับยูไนเต็ดก็คว้าชัยเก็บสามคะแนนในถิ่น King Power Stadium เหนือด้านเลสเตอร์ก็นับสามคะแนนพร้อมๆครับสำหรับทางหน้าช่องนะครับส่วนค่ำคืนนี้จะหยิบยกไปอีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นลีกไหนนั้นคู่ไหนนั้นอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์กดเรื่องในการโปรดและก็อย่าลืมฝากข้อหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปแบบนี้ทางหน้าช่องต่อไปด้วยนะครับไปดูหนึ่งคู่ในช่องประจำค่ำคืนนี้ครับหยิบยกทางด้านฟุตบอลโรมาเนียขึ้นมานะครับเป็นทางด้านของเซฟซี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบูซัวนะครับหรือว่ากอเรียบูซัวนั่นเองนะครับซึ่งบอกว่าทั้งคู่เจอมาสองครั้งสองคราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางด้านเซฟซี่เจ้าบ้านเนี่ยผ่านได้ฉลุยเลยทั้งสองครั้งนะครับโดยที่ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับผ่านในบ้านตัวเองนะครับที่สองประตูศูนย์แล้ววันนี้กับกำแพงต้องบีบบังคับให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซฟซี่ชนะสางน้อยเนี่ยสองประตูอีกเช่นเคยครับไปดูเรื่องความพร้อมกันหน่อยนะกันวันนี้ต้องบอกว่าเซฟซี่เนี่ยหลังจากที่เกมล่าสุดบุกไปแพ้ทางด้านของเอ่อเปโตรุนมานะครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งวันนี้กำชับเลยกับเกมรับในระบบแผน สี่ สอง ที่เขาได้วางมาเนี่ยเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโอเอ่อโอแบงแรงนะครับแล้วก็ทางด้านบาริอุสโคบานนะครับพร้อมสตาร์ตัวจริงทั้งหมดเลยนะครับในขณะด้านของผู้มาเยือนวันนี้ต้องซื้อเกมรับเป็นพิเศษครับเพราะว่าเกมหลังช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มที่จะ drop หรือว่าโดนเจาะง่ายเป็นพิเศษครับวันนี้น่าจะใช้ทางด้านของเควินบรอบบี้นะครับริคาโดมาโตสนะครับแล้วก็ทางด้านโรเบิร์ตซาเซียนูนะครับก็ยังมองว่ากับเกมรับที่มีปัญหาชั่วโมงนี้และการออกมาเล่นที่บ้านของเซฟซี่เนี่ยเป็นงานที่ยากอยู่แล้ววันนี้ยังมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอยหรือว่าติดกำแพงวังบนนะครับเป็นมุมแรกนะครับส่วนมุมที่สองเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านที่เซฟซี่ครับวันนี้หนึ่งคู่ในช่องมองไปที่เซฟซี่เจ้าบ้านนั่นเองนะครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นะครับรวมถึงฟุตบอลเรียลไทม์นะครับตัวหลักตัวเน้นที่รายการวางไว้ให้เป็นคอลเลกชันสาม สี่หรือว่าห้านะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับแล้วก็อ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับสามารถทักเข้ามาหาเดอะการได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านดูฟุตบอลที่มีความสุขครับเล่นฟุตบอลที่มีสติและผมก่อการที่ดีกลับคืนมาสำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ